สวัสดีครับผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทยบัสเอ็กมวยไทย และช่อง YouTube Buzz Station คลิปนี้จะมาให้ข้อมูลวิจารณ์ฟันธงล่วงหน้าศึกจ้าวมวยไทยครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี ช่องหมายเลข สามสิบสาม เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไป สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย คู่ที่หนึ่งเป็นคู่เปิดหัว ซุปเปอร์แบงค์จอห์นนี่ยิม พบกับเพชรชนาวีพยัคฆ์กันธร จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ คู่ที่สองชิงแชมป์ว่างในรุ่นมินิมัมเวท จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ ชิงแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย จักรกฤษเกียรติฟูเฟื่องพบกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจต จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ คู่ที่สามคู่เอกนำรายการ สุวัฒน์เล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า พบกับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันธร จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ และคู่ที่สี่เป็นคู่ปิดท้ายรายการ เพชรนฤมลสอนฤมลพบกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มาดูคู่ที่หนึ่งเปิดหัวรายการซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิม พบกับเพชรชนาวีพยัคฆ์กันธรจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิม นักชกวัย สิบแปด ปีจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ไฟต์ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเป็นมวยขวาประเภทตั้งรับจับทาง ซ้ายหน้าออกได้แม่นวางผล วงในก็มีไล่แขนดันแทงสู้ เป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือดี เก๋าเกมกระดูกมวยดีกว่า ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นจังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติสามฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนขุนเดชสวังเสือ ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนกล้าศึกสอสมาคม ศึกมวยไทยพันธมิตร ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสี่กริดเงินพันธมิตรมวยไทย ชกไว้ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ส่วนคู่ชกเพชรชนาวีพยัคฆ์กันธร นักชกวัย สิบหก ปีจากจังหวัดพัทลุง สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ยี่สิบห้า ไฟต์ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง ประเภทเตะต่อยแรงหมัดศอกคมอาวุธหลากหลาย เป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมที่ค่ายมวยพยัคฆ์กันธรจังหวัดพัทลุง สถิติสามฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวน ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ชนะคะแนนชายน้อยสิทธิ์โพแก้วที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ไฟล่าสุดชนะคะแนนสองแผ่นดินไลซิ่งมวยไทย ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา เป็นมวยฟอร์มสดสามฟอร์มหลังชนะรวด สำหรับมวยคู่นี้ซูเปอร์แบงค์นักมวยมุมแดงเป็นมวยรุ่นพี่ มวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทนอกได้ในดีกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า แต่ว่าช่วงหลังนี้สภาพร่างกายไม่ดีร่างกายกรอบ เพราะเจอแต่เบอร์ใหญ่กว่าทำให้แพ้มาบ่อย ในขณะที่เพชรชนาวีเป็นมวยฝีมือเตะต่อยแรง เป็นมวยฟอร์มสดประเภทดักเตะดักแทง ต่อยหมัดฟันศอกไฟนี้มีโอกาสวัดชั้นซูเปอร์แบงค์นักมวยรุ่นพี่ มวยคู่นี้ก็สดบทเก๋าจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ชอบไปที่เพชรชนาวีพยัคฆ์กันธร ได้หนุ่มได้สดได้สภาพร่างกายที่ดีกว่า ต้นต้นนี่มีลูกหนักมีโอกาสลุ้นนับน็อก อาวุธทีต่อทีเบียดไปเบียดมา ท้ายท้ายดูว่าร่างกายของเพชรชนาวีจะแกร่งกว่า และอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจฟอร์มกำลังสด กระดูกมวยการผ่านมวยอาจจะดูเป็นรอง แต่ว่าได้สดได้หนุ่มได้สภาพร่างกายดีกว่า ไฟนี้เพชรชนาวีพยัคฆ์กันธร จะพลิกเอาชนะซูเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมไปได้ คู่ที่สองเป็นการชิงแชมป์ว่างเวทีมวยสยามอ้อมน้อย จากกริดเกียรติฟูเฟื่องพบกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจต มาดูที่นักมวยมุมแดงจากกริดเกียรติฟูเฟื่องหรือว่าจักรกริด ยุทธสุราช นักชกวัย สิบหก ปีจากสุราษฎร์ธานี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบเก้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หกสิบ ไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวามวยจังหวะสอง ประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักถีบดักแทง เป็นมวยที่คล่องแคล่วอาวุธออกได้รวดเร็ว จังหวะฝีมือจัดจ้านฉลาดหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถิติสามฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนเพชรสามโคกเด็ดเพชรสีทองที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้น็อกยกห้าเสือภูมิชโชคเจริญการช่างที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจต ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมแดงเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจต นักชกวัย สิบแปด ปีจากนครราชสีมา สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องประเภทเตะต่อยแรง เป็นมวยจังหวะสอง วงในก็มีปล้ำรัดมัดตีประเภทเดินได้ฝีมือได้เก่าเกม ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบุรี สถิติสามฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายที่เวทีมวยตะวันนา แพ้คะแนนรักภูหลวงเด่นเพชรสีทองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดชนะคะแนนจักริดเกียรติฟูเฟื่องคู่ชกในวันนี้ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตา ซึ่งไฟที่ผ่านมาเป็นทางด้านเพชรน้องบีที่เบียดเอาชนะมาได้แบบสนุก ไฟนี้มาแก้มือกันใหม่ เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น หนึ่งร้อย ปอนด์ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย จักริดเป็นประเภทจอมฝีมือในรุ่น หนึ่งร้อย ปอนด์ เป็นมวยจังหวะสองประเภทตั้งรับจับทางประเภทตีหัวเข้าบ้าน เป็นมวยเชิงดีฉลาดหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดี ในขณะที่เพชรน้องบีเป็นมวยรุ่นพี่ การผ่านมวยดีกว่าชกมวยมาเยอะกว่า เคยเอาชนะจักริดคู่ชกในวันนี้มาแล้ว คู่นี้ก็ฝีมือกับฝีมือเก่งเจอเก่ง ประเภทมวยน้อยๆร้อยปอนด์ร้อนวิชาทั้งคู่ จังหวะฝีมือเตะพับเตะคาจุกจิกฉลาดอยู่ที่ทางด้านของจักริด ประเภทเดินได้ฝีมือได้เก๋าเกมได้สูงได้ลอยได้เปรียบรูปร่างช่วงชก อยู่ที่ทางด้านของเพชรน้องบี เป็นการแก้มือและชิงแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย สำหรับมวยคู่นี้ชกกันไว้แพ้ชนะกันมาไฟที่แล้วสูสีคู่ขี้มาก ชอบเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ ชอบที่เป็นจังหวะฝีมือได้เข่าได้มีนอกมีใน มีลูกเดินมีลูกเปิดเกมมีลูกขยันเดินเบียดบทได้ดี ไฟนี้บังแข้งจักริดให้ได้ เบียดไปเบียดมาทีต่อทีโดนต่อโดน ดูว่าเพชรน้องบีแกร่งกว่า ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกใหญ่ยาวกว่า ไฟนี้เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตจะเบียดเอาชนะ จักริดเกียรติฝูเฟื่องย้ำแค้นไปได้อีกครั้ง คู่ที่สามเป็นคู่เอกนำรายการ สุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับเกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กันธร จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้า นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากนครราชสีมาสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หกสิบ ไฟต์ สุวัฒน์เล็กเป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทคว้าคอล็อกคอปล้ำรัดมัดตี หมัดหนักศอกแรงเป็นมวยเปิดเกม บูดุดันมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด เก้าสิบเก้า สถิติสามฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทย แก้มืออีกครั้งชนะคะแนนยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดชนะคะแนนเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินเป็นนักมวยรุ่นน้องเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันธร นักชกวัย สิบหก ปีจากจังหวัดพัทลุง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า สี่สิบ ไฟต์ เกียรติศักดิ์เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงวงในเหนียวแน่น อาวุธครบเครื่องซ้อมที่ค่ายมวยพยัคฆ์กันธรที่จังหวัดพัทลุง สถิติสามฟอร์มล่าสุด ชนะน็อกยกสี่เทปสุทินศักดิ์อินเตอร์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะน็อกยกสามกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดเสมอกับเมืองลาวเกียรติธงยศที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา มวยคู่นี้สดบทเก่าอีกคู่ สุวัฒน์เล็กเป็นรุ่นพี่เป็นมวยเข่าแข็งแรงเป็นมวยเข่าอาชีพ ประเภทเดินเปิดเกมกล้าแลกกล้าบุกอาวุธมีหลากหลายมีทุกลูก กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ได้ลูกเก๋าได้กระดูกมวย ในขณะที่เกียรติศักดิ์เป็นนักมวยรุ่นน้อง ช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มสดแรงขึ้นมา เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี อาวุธหนักแรงทุกลูก ไฟนี้มีโอกาสขึ้นมาวัดชั้นกับมวยรุ่นพี่ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ สดบทเก๋าสดอยู่ที่เกียรติศักดิ์ ประเภทเก๋าเกมกระดูกดีกว่าอยู่ที่สุวัฒน์เล็ก มวยคู่นี้ชอบไปที่นักมวยรุ่นพี่ สุวัฒน์เล็กที่เด็ด เก้าสิบเก้า กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ช่วงหลังดูว่าสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้น ฝีมือต้นๆอาจจะเป็นรองหากไม่โดนนับน็อกไปก่อน ท้ายๆเก๋ากว่ากระดูกมวยดีกว่า เดินบทเดินเบียดมีลูกบู๊ลูกชนลูกทรหด ท้ายๆสุวัฒน์เล็กดูแกร่งกว่าแข็งแรงกว่า ไฟนี้สุวัฒน์เล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า จะเอาชนะนักมวยรุ่นน้องเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันธรไปได้ สำหรับคู่เอกในรายการ มาดูคู่ที่สี่คู่ปิดท้ายรายการ เพชรนฤมลสอนฤมลพบกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงเพชรนฤมลสอนฤมล นักชกวัย สิบแปด ปีจากนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบสาม กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หกสิบ ไฟต์ เพชรนฤมลเป็นมวยฝีมือมวยซ้าย เป็นมวยสูงยาวเป็นมวยจังหวะสองประเภทดักเตะดักแทง สูงยาวเข่าดีอาวุธหลากหลายครบเครื่อง หลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมาย สถิติสามฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนสิงห์คองตันนกยีนลาดกระบังที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้น็อกยกสามกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนเหลี่ยมเพชรกัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเป็นคู่ปรับเก่า กำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ นักชกวัย สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดสระแก้วสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า หกสิบ ไฟต์ กำปั้นทองเป็นมวยฝีมือ เป็นมวยขวาประเภทเตะต่อยแรง หมัดศอกอันตรายกล้าแลกกล้าสวน อาวุธครบเครื่อง ซ้อมที่สวนอาหารปีกไม้จังหวัดสระบุรี สถิติสามฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยกที่สามเพชรนฤมลสอนฤมลที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้คะแนนเก้าล้านสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสามให้กับเกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กันธร ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ก็คู่มวยแก้มือเคยชกกันมาที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟนั้นเป็นทางด้านของกำปั้นทองที่เอาชนะน็อกมาได้ในยกที่สาม ไฟนี้มาแก้มือกันใหม่ ประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทาง ดักเตะดักถีบดักแทงอาวุธรวดเร็ว ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกฝีมือจัดจ้าน อยู่ที่นักมวยมุมแดงเพชรนฤมล ประเภทเตะต่อยแรงหมัดสวนศอกสวนอันตราย ขยันเดินขยันเปิดเกมกล้าแลกกล้าสวน อยู่ที่นักมวยมุมน้ำเงินกำปั้นทอง เป็นมวยแก้มือจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ คู่นี้เป็นมวยซ้ายกับขวา ชอบเพชรนฤมลสอนฤมล ชอบทางมวยซ้ายต้นต้นจะออกนำไปก่อน เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะขา ไฟนี้ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อน ถือว่าทรงมวยทางมวยได้เปรียบ ประเภทมวยซ้ายรูปร่างสูงยาว ซ้ายจัดจ้านฝีมือดีกว่า ไฟนี้เพชรนฤมลสอนฤมลจะเอาชนะกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้แก้มือได้เป็นผลสำเร็จ มาสรุปกันอีกครั้งคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เพชรชนาวีพยัคฆ์กันธรได้สดได้สภาพร่างกายเบียดไปเบียดมาท้ายท้ายร่างกายดีกว่า ไฟนี้จะพลิกเอาชนะซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมไปได้ คู่ที่สองชอบไปที่เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ สูงยาวรูปร่างได้เปรียบ มีนอกมีในอาวุธครบเครื่องกว่า มีลูกขยันเป็นมวยเดินเปิดเกม ไฟนี้เป็นคู่มวยชิงแชมป์ มวยเดินจะดูว่าได้เปรียบ ไฟนี้เพชรน้องบีจะเอาชนะจักริดเกียรติฟูเฟื่องไปได้ คู่เอกนำรายการชอบไปที่สุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้า แข็งแกร่งกว่ากระดูกมวยดีกว่า หลักเหลี่ยมวงในลูกแข็งแรงท้ายๆดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะรุ่นน้องเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันธรไปได้ คู่ที่สี่ชอบไปที่เพชรนฤมล สอนฤมล ซ้ายจัดจ้านเตะพับเตะคาอาวุธดูเร็วกว่า ได้เปรียบมวยทางซ้ายหากไม่โดนนับน็อกไปก่อน ไฟนี้จะเอาชนะกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้แก้มือได้สำเร็จ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวย วิเคราะห์พร้อมฟันธงล่วงหน้า ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยมีแพ้มีชนะชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน ขอบคุณที่ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย และบัสเอ็กมวยไทย ช่อง YouTube Buzz Station พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ